สวัสดีครับ สวัสดีหลังนะครับ ปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็นะครับได้พระเข้าใหม่มาจำนวนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมานะรีวิวนะรีวิวแบ่งปันพี่ๆทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่ามีรายการไหนบ้างนะครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ นะครับ มามาดูพระพระหลักนะครับ ดูพระหลักกันเลย พอดีได้มาหนึ่งองค์นะครับ ดูง่ายๆ สบายตา จุดจุดสังเกตเนี่ย นี่บล็อกนี้เป็นบล็อกอ่าหลังหนังสือเล็กวงเดือนนะครับพี่ๆวงเดือนอยู่ตรงไหนดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ในร่องบัวจะมีเส้นนะครับ เห็นไหมครับนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวขยายให้ดู นี่นะครับพี่เส้นอ่านี่ครับ เส้นวงเดือน อยู่ระหว่างซอกครับ จะมีเส้นเห็นไหมครับเขาถึงเรียกว่าวงเดือนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตามร่องบัว จะมีเส้นขนแมวนะครับ ที่มา และนี่เห็นไหมครับ สังเกตข้างหูจะข้างหูเนี่ยจะเป็นชั้นนะครับ เป็นร่องเป็นเห็นไหมครับ เป็นคลื่นเป็นชั้นเป็นคลื่นเลยนะเขาก็เป็นหล่อปั๊มนะครับ มันเป็นรอยเกิดจากบล็อกเกิดจากการกระแทกนะครับ ข้างหูเนี่ยเห็นไหมครับอ่าจะเป็นเป็นคลื่น แล้วตรงนี้นะครับ สังเกต ตรงเนี้ยจะเป็นเส้นขนแมวคมๆนะครับนะ ตรงบนไหล่นะครับ สังเกตเนี่ย จะเป็นเส้นขนแมวนะครับ สามสี่เส้นคมๆ เล็กๆคมๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเอียงดูจะเห็นนะครับ แล้วก็บล็อกนี้ส่วนมากตรงนี้จะแตกครับ ตรงเนี้ย ตรงแขนนี่จะเป็นเส้นแตกเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเส้นแตกพาดแขนลงมานะครับ นี่ให้ดู ตัดติ่งด้วยนะนี่ครับเป็นติ่ง ตรงนี้เป็นติ่งยื่นออกมา เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นติ่ง นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นติ่ง อย่างเงี้ยแท้เลยนะครับถ้าเป็นติ่งเงี้ยดูง่ายเลยนะ นี่นะครับเป็นติ่งเป็นนูนๆยื่นออกมานะครับ ตรงเนี้ยคมๆพี่เห็นไหม เป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยชัดดิชัดกว่า พี่พลิกดูเนี่ยครับ นะ ตรงเนี้ย เขาจะเป็นเส้นเลยนะ เป็นเส้นน้ำตก นะครับคมๆเลย มันเกิดจากการปั๊มนะครับ ถ้าเอียงนี่นี่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับคมๆ ผิวแห้งๆนะครับพี่ๆนะ ผิวแห้งๆอ่า จุดสังเกตมันมี นะครับไม่กี่จุดหรอกนะ ที่เขาใช้ดูกันนะครับ เห็นไหมครับส่องดูจะเห็นเนี่ย คมๆเนี่ย เห็นไหมครับ เก๊มันยังทำได้แต่ว่ามันยังมันยังทำไม่คมนะฮะ มันยังทำได้ไม่คมดูร่อง อยู่บนไหล่นะครับคมๆนี่นะครับ นี่ ผิวเขาจะเป็นสักๆนะครับพี่ เนี่ยผิวเขาจะเป็นสักๆนี่นะครับ ดูตา ให้ดูให้ดูตรงนี้นะครับ อืมครับ อืมเป็นเส้นน้ำตก เนี่ยคมๆนะครับ ยิ่งมีรอยลั่นอย่างเงี้ยยิ่งดูง่ายนะครับเห็นไหมครับ รอยลั่นเกิดจากการปั๊มกระแทก นะ ตัวตัดก้น นะครับ ดูง่ายๆมีครีมนี่ฮะ มีรอยครีม มีรอยมีรอยแบบเขาเรียกรอยครีม นี่ นี่ ตรงหัวไหล่ เห็นไหมครับคมตรงหัวไหล่คมคม ให้ดูความคม ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นร่องอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับ เนี่ยจะเป็นร่องคลื่น นะเป็นร่องคลื่นนะครับแต่ต้องเป็นคมๆธรรมชาตินะครับ เก๊มันก็ทำแต่มันถอดมันเป็นการถอด มันจะไม่คมมันจะเบลอๆนะครับช่วงนี้ นะ นี่นะครับ ตัดติ่ง เห็นไหมครับตัดติ่ง เนี่ยยื่นๆออกมาตรงนี้นะเป็นติ่งเขาเรียกว่าตัดติ่ง สวยๆก็สภาพนี้ก็ถือว่าสวยนะ นะครับสภาพนี้ถือว่าสวย นะ อยู่อยู่กับ อยู่ตู้เบอร์ใหญ่ๆก็ต้องมีนะครับสองสามหมื่นนะครับ อยู่ตู้อยู่ตู้เบอร์ใหญ่ก็ต้องมีสองสามหมื่น แต่อยู่กับผมเอาแค่เก้าพันนะครับ มาไม่แพงก็ไปไม่แพงเอาเก้าพันบาท นะ อ่าโอนเก้าพันไปทางเก้าพันห้านะครับ โอนเก้าพันไปทางเก้าพันห้า สภาพนี้สภาพนี้ถ้าอยู่กับเบอร์ใหญ่ๆในตู้ห้างนะ ต้องว่ากันที่นะครับ นะ ต้องว่ากันที่น่าจะเข้าสองหมื่น น่าจะสองหมื่นกว่าบาทนะครับ น่าจะสองหมื่นกว่าบาท เพราะว่าไม่ค่อยเจอนะพี่วงเดือนเล็กเนี่ย ไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยพบเจอนะครับ มาเหมือนเดิมนะครับมา มาขอรูปชัดๆได้ทุกซอกมุมเดี๋ยวถ่ายให้นะครับ เอาไปแห่เอาไปเช็คให้สบายใจก่อน เชื่อใคร เชื่อมั่นใครนะครับ เอาไปให้คนนั้นดู เขาบอกว่าดีเขาบอกว่าแท้ค่อยมาซื้อก็ได้ นะถ้าไม่เชื่อผมนะ นะครับ ส่งงานประกวดเขาไม่รับกรรมการ ไม่รับ ส่งออกบัตรไม่ผ่านนะครับยินดีคืน ไม่หักแม้แต่บาทเดียวนะครับ มา ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อนได้นะครับ มาแล้วนี่ก็สวยๆเลยนะครับพี่ นี่กี่บัวนะครับกี่บัวกี่บัวพิมพ์ใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อเข้มๆเลยนะพี่เนื้อเกสรเข้มๆเลยนะ เนื้อเขาจะมีออกขาวๆก็มีนะพี่นะ ออกเข้มๆอย่างนี้ก็นานๆจะเจอนะพี่นะ บ้านเรียกน้ำตาลปี๊บเขาเรียกว่าภาษาพระเขาเรียกน้ำน้ำตาลปี๊บนะครับ นี่ มีคราบแป้งขาวๆนวลๆนะครับ ดูง่ายๆนะพี่ฝังตะกรุดเงิน เงิน ฝังตะกรุดเงินแปะตังหนึ่งดอกนะครับแต่เนี่ยครับ ตะกรุดเขาจะฝังตรงข้างล่างนี่นะครับนี่นะครับ ตะกรุด ไม่ไม่ต้องลงกล้องเลยนะพี่นะมีคราบ นี่แบบเป็นพระที่โคตร นะ ตั้งแต่เล่นมานะองค์นี้สวยสุดตั้งแต่เล่นมาเลยนะ องค์นี้ได้มาสวยสุดแล้วนะครับ นะนี่นะครับ ปกติผมจะได้แต่เนื้อขาวๆมา ไม่ได้เนื้อน้ำไม่เคยได้เนื้อน้ำตาลปี๊บเลยเนี่ยเนี่ยเพิ่งได้เป็นองค์แรกแล้วเป็น เป็นองค์ที่สวยมากนะครับนี่พี่ดูพี่พี่ดูจมูกได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบ พระสวยแชมป์ๆอะไรอย่างนี้ ในราคาที่ไม่แพงนะครับเน้นนะ เพราะผมได้มาไม่แพงผมก็ไปไม่แพงไม่รู้เล่นกัน หมื่นกว่าบาทแต่ผมได้มาไม่แพงผมก็ผมก็ปล่อยหลักพัน เนี่ย เหมือนหลวงปู่ทวดเนี่ยเห็นไหม ปู่ทวดหน้าตู้เซียนใหญ่ต้องมีสองสามหมื่นนะครับ อ่ะผมมาไม่แพงผมก็แบ่งไปแค่เก้าพัน นะ อ่าเนี่ย เอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อนได้เอารูปขอรูปไปได้นะครับไม่ว่า เนี่ย นี่นะครับ คราบ มีคราบแป้งขาวๆปกคลุมนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ คราบแป้งขาวขึ้นนวลๆนี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับพี่ๆเนี่ย เป็นธรรมชาติเลยนะเนี่ย นี่ไหมครับ คือเขาขึ้นเองนะ คราบเหล่านี้ก็จะขึ้นเองตามองค์พระนะ เวลานานๆไปเขาจะขึ้น นะ นี่นะครับ นี่ ถ้าเป็นเนื้อน้ำตาลน้ำตาลปี๊บนะ พูดถึงราคาก็นะครับ หมื่นห้าอัพนะ หมื่นห้าขึ้นนะครับ ถึงสองหมื่นนะครับ แล้วแต่ความสวยงาม แต่องค์นี้นะ เรียกได้ว่านะ สุดๆนะครับ เนี่ย ไม่มีหัก ไม่มีบิ่น ไม่มีซ่อมเลยนะครับ เนี่ย นะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆ เนี่ย อืม ตอนนี้ก็ลงมาหน่อยก็น่าจะหมื่นสองหมื่นสามต้องมีนะ หมื่นสองหมื่นสามต้องมีนะครับ นะ นี่ เอา สโลแกนผมมาไม่แพงก็ไปไม่แพงครับ โอนเก้าพัน ปลายทางเก้าพันห้านะครับ โอนเก้าพันปลายทางเก้าพันห้านะครับ เนาะ สำหรับใครที่ดูเป็นก็ได้เปรียบเนาะ ไม่ต้องไปเสียเวลาลังเล เพราะว่าผมรับประกันอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะ นี่นะครับ รับประกันอยู่แล้ว ออกบัตรไม่ได้ ประกวดไม่ผ่าน ยินดีรับคืนนะครับ นี่นะครับ ตัวตรงตัวตัด แต่ท่านใดที่ดูไม่เป็น เนาะ เออ ต้องอาศัยคนอื่นดูให้ก็ขอรูปได้พี่ ขอรูปได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ทุกซอกทุกมุม นะ เขาว่าดี เขาว่าแท้ค่อยมาเช่าก็ได้นะครับ นะ เอา เอา นี่ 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 โห นะ ราคาแบบนี้ ถ้าใครดูเป็นนี่ คว้ามับเลยนะเนี่ย มารายการต่อไป เนี่ยเป็นชินราชนะครับพี่พี่ ชินราช อ่า วัดใต้นะครับ จังหวัดกาญจนบุรี นะ นี่ครับเก่าๆเลยนะ นี่ให้ดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ ชินราชวัดใต้นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะ เล่นหากันนะครับ พื้นที่เล่นหากันพันกว่าบาท นะครับ พื้นที่เล่นหากันกว่าบาท พันกว่าบาท นี่ เก่าๆ ดูง่ายๆนะพี่ อุดกิ่งนะครับ มีกิ่งนะ กิ่งดังนะครับ กิ่งดังนะ เนี่ย กิ่งดังนะครับ กิ่งดังอยู่นะ กิ่งวิ่งนะครับ กิ่งไม่ตายนะ เนี่ย สายตรงดู ดูก็จะรู้ว่าแท้ไม่แท้นะครับ เนี่ย ไม่ต้อง อะไรเยอะเลยครับ เนี่ย เพียงแต่ว่าราคา นะจะแบ่งปันหรือเปล่านะ นี่นะครับ เอาโอนห้าร้อยนะครับพี่ไม่แพง เล่นกันพันกว่าบาทนะ โอนห้าร้อยไปทางหกร้อยแล้วกันนะครับ มีไปทางให้นะ โอนห้าร้อยไปทางหกร้อยนะครับพระพุทธชินราช นะ วัดใต้นะครับ วัดใต้จังหวัดกาญจนบุรีนะ นี่นะครับ นะ นี่นี่ มานะ รายการต่อไปนะครับ นี่ นี่นะครับ นางกวักนางกวักหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีหลวงพ่อเดิมนะครับนางนางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับ นางกวักหลวงพ่อเดิมนะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆนะ มีมีคราบยาขัดเนี่ยยาดำ นะติดอยู่ นี่ นางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อตะกั่ว นี่นะ ดูง่ายๆนะครับพี่ๆพระแท้ดูง่ายสบายตา นี่ สองสี่กว่านะครับ นี่แท้ทันท่านนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลย ร่องรอยประกบข้างนะครับหล่อโบราณ นะจะมีร่องรอยการประกบของแม่พิมพ์นะครับของบล็อกนะครับ นะเนี่ยครับเป็นการประกบข้าง นี่นะครับนี่ แล้วก็ตัดช่อตรงด้านล่างนะครับ นี่ เนี่ยหักอย่างเงี้ยดูง่ายเลยนะครับ นี่ นะเอาหกร้อยบาทนะครับพี่ๆเล่นกัน พันกว่าสองพันนะ สภาพสวยนะ โอนหกร้อยไปทางเจ็ดร้อยนะครับ โอนหกร้อยไปทางเจ็ดร้อยนะครับนางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับ นะ ไปแบบไวๆหน่อย นะครับเหรียญหลวงพ่อคง หลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับปีลึกนะครับปีหนึ่งเจ็ด นะ กระไหลทอง นี่ ปีหนึ่งเจ็ดปีลึกๆของหลวงพ่อคูณนะครับ กระไหลทองสวยๆเลยครับพี่ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะครับ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะครับ นะเล่นกันอยู่ประมาณ หลักร้อยปลายถึงพันกว่านะครับ นี่ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะครับ กระไหลเดิมๆเต็มๆเลยนะ นี่นะครับให้ดูจมูก ยังไม่โดนเลยนะ คมๆเลยนะครับจมูก นี่ หลวงพ่อคงท่านก็เป็นเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณนะครับ บางท่านยังไม่รู้ นะ เหรียญหลวงพ่อนอครับผม หลวงพ่อนอนะครับ วัดลวก อำเภอท่าเรือนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ หลวงพ่อนอ นะที่สุดของ แคล้วคลาดสายแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพัน หลวงพ่อนอ นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับ เหรียญคมๆเลย ไม่ต้องลงกล้อง ขอตัด มา สี่ร้อยบาทโอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยสวยๆนะครับ นี่หลวงพ่อหวนนะครับหลวงพ่อหวนท่านเป็นศิษย์เอกของ นะของหลวงพ่อปานนะครับนี่ครับปีหนึ่งเจ็ดวัดพิกุล นี่ สภาพ ก็ผ่านการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยนะครับ นะ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ นี่นะครับ อ่ะ เล่นหากันก็หลักพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทสวยๆพันกว่า มีประสบการณ์เยอะแยะนะครับ เนี่ยเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเลยนะครับ นี่นะเหรียญนี้เอา นะ เหรียญนี้เอาโอนโอนสามร้อยบาทนะครับตามสภาพเนาะโอนสามร้อยไปทางสี่ร้อยนะครับ แต่ก็ยังน่ารักอยู่นะครับ ยังยังสวยอยู่นะโอนสามร้อยไปทางสี่ร้อยนะครับ นะ นี่เหรียญหลวงพ่อผางนะครับ พ่อผาง พ่อผางนี่ก็มีประสบการณ์แทบทุกรุ่นนะครับ นะเด่นท่านจะโดดเด่นเรื่อง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับพี่ๆเมตตาต่อวิทยาลัยสงฆ์ภาคนะครับ นะ ปีหนึ่งแปดนะครับแท้ทันท่านนะครับ นะ เอาสองร้อยนะครับพี่โอนสองร้อยไปทาง สามร้อยนะโอนสองร้อยไปทางสามร้อยนะครับ นี่น่าเก็บนะครับ น่าเก็บน่าเก็บ นี่ราคาไม่แพงนะเอาพุทธคุณนะครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะ นะครับ เนี่ย เมื่อกี้ ฝุ่นเยอะนะครับผมปัดฝุ่นออกให้นิดนึงนะครับ ก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยเห็นไหมครับ เมื่อกี้ฝุ่น เนี่ยปัดฝุ่นออกให้ อ่ะโอนสองร้อยไปทางสามร้อยนะครับ สำหรับท่านที่ ศรัทธานะครับหลวงพ่อผางนะครับมา หลวงพ่ออีหลวงพ่ออีนะครับหลวงพ่ออีนะครับนี่เหรียญกลมเล็กหลวงพ่ออีนะครับเลี่ยมมาเดิมๆเก่าๆเลยนะครับปีหนึ่งสามนะครับพี่ๆที่ระลึกวันครบรอบ อะไรมรณะนะครับ สองห้าหนึ่งสามนะครับ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับ ผิวไฟยังแดงๆนะครับ เขาเลี่ยมเก็บดีนะ เลี่ยมเก็บดี นะเล่นหาหลักร้อยไปปลายถึงพันกว่าบาท ร้อยปลายถึงพันกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวนี้เอาสี่ร้อยนะพี่ขึ้นพร้อมขึ้นคอเลย โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อย โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะครับเลี่ยมพร้อมขึ้นคอได้เลย แต่เขาเลี่ยมกันน้ำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เหรียญสุดท้าย เป็นหวัดนะครับขออภัยด้วย เหรียญ หลวงปู่ขาวนะครับรุ่นแรก สภาพก็ นะครับ หิ่งๆเลยนะพี่นะ ให้ดู ขอบตัด มีด้วยกันหลายบล็อกนะครับพี่แต่ผมดูว่าเหรียญนี้ก็น่าจะเป็นบล็อกธรรมดา นะครับน่าจะเป็นบล็อกธรรมดา นะเอาพุทธคุณนะโอนเก้าร้อยไปทาง หนึ่งพัน โอนเก้าร้อยไปทาง หนึ่งพัน บาท โอนเก้าร้อยไปทาง หนึ่งพัน นะครับ เอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับหิ่งเลยนะได้แบบ นี่นะครับเขาเก็บไม่ดี นี่ นะครับก็ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเหมือนเดิมท่านใดต้องการให้เหมาพระนะครับ ไม่เก็บเลิกสะสมแล้วเลิกเก็บแล้วให้มันต้องการให้เหมาก็ส่งรูปมาดูได้นะครับส่งรูปมาชมแล้วก็คุยราคากันได้นะครับ ยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับถ้าโอเคนะครับถ้าตกลงกันได้ ครับ สำหรับวันนี้มีประมาณนี้เงื่อนไขก็เหมือนเดิมครับเงื่อนไขการรับประกันอย่างที่แจ้งไปนะครับ เนาะ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ